วันนี้อาจารย์โต้งจะมาแนะนำอัลบั้มน่าฟัง ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งตายถ้ายังไม่ได้ฟังอัลบั้มนี้นะครับ เป็นผลงานอมตะคลาสสิกสุดยอดของ The Beatles ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ เรียกว่าเป็นความคิดที่ล้ำเลิศของ The Beatles ที่ทำอัลบั้มชิ้นนี้ออกมานะครับ ทุกเพลงเนี่ยต่อเนื่องร้อยเรียงกันขนาดมดเดินผ่านไม่ได้สักตัว ถ้าเราดูแผ่นเสียงไวนิลในยุคนั้นเนี่ยโอ้โหจะไม่มีร่องสำหรับคั่นเพลงอ่ะต่อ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 กันไปเลยนะครับ แล้วก็โอ้โหเลิศเลอละเมียดตั้งแต่หน้าปกนะดึงเอา pop art ในยุคนั้น pop culture ในยุคนั้นเนี่ยออกมาอย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นยุคที่จอร์จแฮริสันเนี่ยเข้าไปทางอินเดียไปเรียนซีต้งซีต้าอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็มาใช้ในอัลบั้มชุดนี้ เรียกว่าเพลงน่าฟังทุกเพลงนะครับ เพลงที่มีชื่อเดียวกันกับอัลบั้มก็สุดยอดนำมาเปิดแล้วก็นำมาปิดท้ายก็คือ Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band ต่อด้วย With a Little Help from My Friends Ringo Starr ไม่เคยร้องเพลงให้กับ Beatles มาก่อนเลย เป็นครั้งแรกด้วยการช่วยเหลือของเพื่อนๆ แล้วก็นี่ Lucy in the Sky with Diamonds หลายคนบอกว่า เย้ จอห์นเลนนอน ชี้ทางให้กับสาวกอย่างพวกเราแล้วนะครับ Lucy in the Sky with Diamonds คือ แอล เอส ดี คือยาเสพติดชนิดหนึ่งนะครับ ในยุคนั้นใช้กันเยอะมากเลยนะ จอห์นเลนนอนบอกจะบ้าเหรอ แอล เอส ดี ที่ไหนนะครับ ลูกของฉันเนี่ย ชอนเลนนอนเนี่ยเดินกลับมาจากโรงเรียนอนุบาล ถือภาพมา ฉันก็ถามว่าภาพนี้ชื่อภาพอะไรลูก วาดได้สวยดีมีชื่อภาพหรือยัง Lucy in the Sky with Diamonds โอ้โห จอห์นเลนนอนได้ยินเอาแล้วเว้ย ชื่อดีๆแต่งเพลงมาซะเลย เพลงที่มีกลิ่นอายของอินเดียซีต้าเนี่ย Within You Without You ของจอร์จแฮริสันสุดยอดนะครับ มีนี่อีก A Day in the Life โอ้โห เพลงนี้คลาสสิกอมตะของ The Beatles จริงๆ When I'm sixty-four ฉันจะทำยังไงเมื่อฉันอายุ หกสิบสี่ <laughs> กับพวกที่อายุ ยี่สิบ กว่าเนี่ยนะ ยังจะรักฉันอยู่ไหม ยังจะ take care ฉันอยู่ไหม ฉันจะเป็นไง จะเฟิ่งฟ้าขนาดไหนวะ When I'm sixty-four ก็ถือว่าเป็นเพลงอมตะคลาสสิกอีกเพลงหนึ่งของ The Beatles เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตาย ถ้ายังไม่ได้ฟังอัลบั้มชิ้นนี้ Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังได้ Apple Music Spotify Tidal ฟังไปเลยจริงๆครับ